สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมบอนสีนะครับ มาอัปเดตราคาบอนสีนะครับ
วางไหมล่ะ
วันนี้เป็น
วางไหมหนัก
EP ที่2นะครับ
อ่ะ ค่ะ
ผมจะพามาชมนะครับ ว่ามีต้นอะไรมาบ้าง มีบอนสีอะไร
เอาวางก่อนวาง
สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ มาพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีกระบี่ในร้อย
กระบี่นาร้อย
อุสามณี
ครับ
ต้นจอมลายสวยมากค่ะ
สวยเนาะพี่สวยมากแล้ว
อุสามณีมีแค่สองต้น
ครับ
ค่ะเขายังไม่งอก
ครับ ขอเบอร์ติดต่อก่อนนะครับพี่
0946569384
ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ส่งค่าส่งเหมาเหมา60
ครับ ต้นเล็กนะครับเหมาเหมา60
ต้นเล็ก ค่ะต้นใหญ่ 100
แล้วต้นใหญ่ ต้นใหญ่เหมาเหมา100นะครับ
ใช่ค่ะส่ง
เวลาราคาดีจังเลยครับ
ปน EMS ค่ะ
ครับ
เรามา ต้นไหนดี กระบี่ในร้อย
ชมตัวนี้กระบี่นายร้อยก่อนนะพี่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาสวยมากๆอ๋อ
อันนี้อุสามณีมีสองต้น
อุสามณีที่สีชมพูเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูต้นแม่
ใช่ค่ะใช่ใช่ ต้นละ150 บาท
150 บาทไซส์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาก็จะกัดสีนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มี
กระบี่ในร้อยร้อยเดียว
100 บาท
สวยๆเลยค่ะ
ลายดีจังเลยครับลายดีมาก
ลายดี ใช่ค่ะ แคปหน้าจอเลือกได้เลย
สนใจต้นไหนนะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ ศิลาหุ้มทองหน้า
ศิลาหุ้มทองหน้าเทพ
เทพใช่ค่ะ
หน้าเทพมาก แล้วก็ตัวนี้คือออกสีเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะ ออกแล้วใช่ค่ะอันนี้จัดโปรเลยค่ะแบบไปเร็วๆเลยต้นละ100
อ๋อ ราคาดีมาก <laughs> 100 บาท
<laughs> ใช่ค่ะ
สนใจต้นไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ จัดโปรไปเลย เห็นเขาโพสต์ตามหากันอยู่ไม่รู้มีอะไร ต้นละ100 บาท
100 บาททุกต้นเลยนะครับ สวยมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือออกสีเหลืองแล้วนะครับ
ต้นนู้นหลอดใหม่ก็จึ้งมากเลยค่ะต้นนั้น
ตัวนี้ก็สีเหลือง ตัวนี้ก็แบบโอ้โหเหลืองมาแล้ว
ดูหลอดกลางหลอดใหม่
นี่นะครับ เหลืองมาแล้วนะครับ สวยเนาะ
อุ้ยทองมาเลยค่ะหลอดใหม่สวยสวยค่ะต้นละ100
สวยมาก แล้วก็มาชมในตู้ครับ
ใช่ค่ะ
มีสีกาญจนามาด้วย
อ๋อใช่
อ๋อเดี๋ยว
แม่ค้าชอบมากค่ะแต่ว่าแบ่งให้ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรากระบี่นายร้อยไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นไม้แยกหน่อ 150
ครับ 150 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ไม้แยกค่ะสีการเท่าไหร่เท่าไหร่ดีกระถางใหญ่แล้ว
แล้วก็มา สีกาญจนาเปิดที่เท่าไหร่ครับ สวยจังเลยครับ เจน2เหรอครับพี่ตัวนี้
เจนสองใช่ค่ะ
เจน2หน้าชมพูหวานมาก
หน้าชมพูใช่ค่ะหูทอง ใช่ค่ะ
ตัวนี้หูทองด้วยนะครับหูติดทองด้วย
ใช่ค่ะ โตแล้วค่ะ อันนี้แบบนานมาก ใบดกด้วยค่ะ ขอที่600 บาท
600 บาท ไซส์กระถาง5นิ้วนะพี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 5.5 หรือ5 หรือ6
5.5 นิ้ว สวยมากครับ
ประมาณนั้นค่ะประมาณ5 นิ้ว สองต้น
2ต้นมี2ต้นนะครับ ราคา600 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวนี้แดงจังเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ อันนี้ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชร
ใช่ค่ะ ศิลาเพชรต้นใหญ่ๆ ต้นละ100 บาท
100 บาท ของจริงคือแดงมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวยค่ะ
ในโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่า ของจริงอ่ะสวยมากกว่าในโทรศัพท์เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ศิลาเพชรโตขึ้นสวยมาก
ครับ
มีต้นไซส์นี้80 บาท
ไซส์นี้80
ค่ะ ไซส์เล็ก
นะครับ
80
ไซส์เล็ก80ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ
หรือ ลดให้ก็ได้ค่ะ เหลือ50เนาะ จะได้ง่ายๆ จะได้ไปเร็วๆ
50 บาท
ใช่
ราคาดีมาก โอ้ลดเยอะเลยนะครับพี่
<laughs> เหลือ50 บาทค่ะ
โอ้ลดเยอะมาก
ค่ะค่ะ50 บาท ไซส์ใหญ่80
ครับ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่80 บาท
80 แม่ค้าลดให้
โอ้สวยจังเลยครับ
<laughs>
ราคาดีมาก
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
อันนั้นลูกไม้ค่ะใช่
ลูกไม้
ต้นละ100 บาท
100 บาท
ต้นแม่เขาคือต้นนั้น
โอ้สวยจังเลยครับ
ถ้าใครชอบสีโทนนี้เนาะ สีโทนแบบ เขียวน้ำตาลน้ำตาล
โอ้เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะครับแข็งมาก
ใช่ค่ะ
ใบแข็งมาก
ใบแข็ง อันนั้นปราสาททองต้นละ 50 บาท
ปราสาททอง50 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เริ่มกัดสีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มกัดสีแล้ว เขาไม่ค่อยเจอแดดค่ะ ถ้าเจอแดดแล้วเขาจะแดงมาก อันนี้
อันกัดสีเท่าไหร่ครับพี่
อันกัดสีขอ80 บาท
80 บาทนะครับ
60ก็ได้ค่ะ เนาะ จะได้ไปง่ายๆ 60
60 บาท โอ้ราคาดีมากครับปราสาททอง60
ค่ะ 60 บาท
บาทนะครับ
ใช่ค่ะ ต้น50นี่เดี๋ยวไปเจอแดดเดี๋ยวเขาก็แดงใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้นละ50 บาท นางรากสด
นางรากสด50 บาท
ค่ะ
อ๋อเขายังไม่ป้ายใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามี2ต้นนะครับ
มีสองต้นต้นใหญ่
อันนี้มี2 ต้น สวยมากๆเลย
ๆ ต้นนู้นป้าย
มีป้ายแล้ว
แล้วใช่ค่ะ
สนใจต้นไหนนะครับ
บาท
แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้นนี้เถากรุงลงกา มีต้น ใหญ่ ต้นแม่เขาให้ดู
ครับ
หนุมานเถากรุงลงกา เป็นไม้เก่ายิ่งโตยิ่งสวย
สวยมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ขอต้นละ100 บาท
100 บาท ทุกต้นไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นมากตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ
เปลี่ยนกระถางเป็น ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วเขาจะโตพุ่งเลยค่ะรากทะลุแล้วค่ะ
โอ้นี่นะครับ รากทะลุ 100 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ100 บาท ต้นนี้เท้าลำไพ
นี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเท้าลำไพ
พระลำไพ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่120
ตัวนี้120 บาท
ใช่ค่ะ120ต้น
120
100
ตัวนี้100 บาทนะครับ
ค่ะอันนี้80
ตัวนี้80
ใช่ค่ะ
ครับ80 บาทนะครับ
80 มีอยู่6ต้น
นี่นะครับส่วนในต้นไหนนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หนุมานอะไรนะครับ
เขากรุงลงกา
ครับ สวยมากแล้วใบลักษณะใบนะครับเขามีความ
ค่ะ
เก่ามีความขลังในตัว
ใช่ค่ะ กัดสีดำก้านดำ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนางสุชาดา
อ๋อตัวนี้เป็น
ค่ะ
นางสุชาดานะครับ
ค่ะหน่อละ100 บาท
100 บาท
ใช่ค่ะโตขึ้นเขาจะสวยมาก ค่ะอันนั้นคุณหญิง
คุณหญิงครับ
ค่ะ100เหมือนกันค่ะ
สวยจังเลยครับ
ค่ะไม้แยกหน่อเหมือนกัน
100 บาท
อันนั้นอะไรเอ่ย
อันนี้ป้ายสวยมาก
ป้ายสวยมากใช่ค่ะต้นละ120 บาท
ตัวนี้องค์หญิงไหมครับ
องค์หญิงทอฝันร้อยเดียวก็ได้ค่ะ
องค์
โอไปเลย
โอ้100 บาทนะครับ
ค่ะ 100 บาทมีอยู่
ราคาดีมาก
5กระถางค่ะ ลายสวยแล้วเนาะป้ายสวยแล้ว
ใช่ครับนี่นะครับสนใจต้นไหนแคปหน้าจอมาได้เลยอันนี้ก็สวยสวยทุกต้นเลยนะครับตัวนี้ก็ป้ายสวย
ค่ะ ถ้าเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่นี่เนาะขึ้น
แล้วก็มี ครับ ตัวนี้เปลี่ยนกระถางได้เลยนะพี่
ใช่
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ครับ
อันนั้น150 บาท
150 บาทไซส์กระถาง5 นิ้วนะครับ
ใช่
ถ้าไซส์ใหญ่อย่างนี้เราก็ต้องเพิ่มค่าส่งใช่ไหมครับค่าส่ง100
แล้วมี ใช่ ใช่ค่ะใช่
ถ้าเป็น4 นิ้วคือค่าส่ง60ถูกไหมครับโอเค
ค่ะใช่ มีต้นใหญ่ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งต้นแม่
อ๋อต้นแม่ขายไหมครับต้นนี้
ใช่ค่ะ ต้นนั้นขอ350ค่ะมี2 ต้นค่ะ
350
กอใหญ่เลย
มีหน่อแล้วนะครับมี2 ต้น
ใช่มี2ต้นน่าจะเป็นไม้
สวยมาก
สวยต้นนั้นสวยเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะไปตั้งเป็นแม่พันธุ์
แล้วก็มีธาตุบางแก้วไหมครับ
ธาตุบางแก้ว ต้นละ อะไรดี80 บาท
80 บาทสวยมากๆไซส์ใหญ่นี้นะครับไซส์ใหญ่80
ต้นใหญ่ต้นเล็ก 50 ค่ะ ค่ะ
ไซส์เล็ก 50 บาทนะครับ
50 บาท ใช่ค่ะ
แล้วก็แม่ที่ตัวนี้ครับ
อันนี้จะเป็น เมืองนครชุม
เมืองนครชุม
150 บาท
150 บาทไซส์ใหญ่มาก
ก็ ใหญ่มาก
โตนะครับโตแล้วนะครับ
ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แบบ
สูงเลย
ก็จะ
เปลี่ยน
กระถาง8ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ค่ะเท่ากันค่ะ
ราคาเดียวกันนะครับ
150 ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครับสวยมากสีชมพูหวานมากครับ
อันนั้นพัทยาค่ะ พัทยา80 บาท
80 บาท
ค่ะเจ้าปอกแก้ว100
100 บาท เจ้าปอแก้วนะครับ ไม้แรที่เมื่อปีก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
100ค่ะ
เจ้าปอแก้วเหมือนกันใช่ไหมครับโอ้เขามีหลายหน้าใช่ไหมครับพี่
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าปอแก้วหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ100 บาท
100 บาทนะครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเพชรจอมทอง
เพชรจอมทอง
ใช่เขาค่ะเขาไม่ค่อยเจอแดดถ้าเจอแดดเขาจะกัด
สวยมาก อ๋อเขาจะเป็นสีแบบนี้นะครับสวยมาก
ใช่ค่ะ อันนี้250
250
ค่ะที่เหลือ200
นี้200ตัวนี้200 บาท
อันนี้เขายังไม่โตเลย
ครับ
150 บาท
ตัวนี้150 บาทนะครับ
ค่ะ ก็จะมีต้นนั้นเหมือนเขาจะแผงค่ะต้นนั้นต้นใหญ่
ครับ
ขอที่350
350 บาทนะครับ
ต้นนี้ โอ้หลวงตาเมืองมาแยกนอ นี่ค่ะ ต้นนี้ขอ350
350ไม้หน่อนะครับ
ไม้หน่อใช่ค่ะ ต้นนั้น
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เก้าทับค่ะ
เก้าทับ
ไม้แยกหน่อเหมือนกัน
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 350ค่ะ
350ตัวนี้ใบใหม่สีเหลืองสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ แดงตัดแดงส่วนใหญ่ที่เห็นหน้าเขาจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่ว่าพันธุ์บ้านนี้น่าจะแดงมาก
ตัวนี้
มีต้นเล็กสองต้น 100เดียวค่ะ
100 บาทนะครับตัวนี้ก็ 180 บาทครับ
อันนั้น80ค่ะ ใช่
ตัวนี้ครับ
โอ้ขุมทอง50ค่ะ
50 บาท
อันนั้นเมืองเกาะเกต150
150 บาทราคาดีมาก
ค่ะ 50 บาทเจนสอง
เป็นเจน2นะครับตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะเจนตุ๊กแก
ตุ๊กแกก็มีนะครับ
ตุ๊กแกมีต้นเล็กที่ไป80 บาทค่ะ
80 บาท
ใช่ค่ะ
สวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่สวยมาก
ใช่ค่ะก้านดำแข็งแรงน่ารัก
ตัวนี้ครับ
อันนั้นปู่ทิมค่ะที่
หลวงปู่ทิม
ใช่มีอยู่สองต้น
ตัวนี้นะครับตัวนี้
อันนี้ อืม มันมีสัตบา
มณีสัตบัน
ค่ะต้นละ50 บาท
ตัวนี้ก็หลวงปู่ทิมตัวนี้เท่าไหร่ครับหลวงปู่ทิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราขาย 50 เนาะ
50 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ
มณีสัตบาล
อ๋อเหมือนกัน
นี่ค่ะ
50 บาทแล้วครับตัวนี้ก็ใช่เหรอครับพี่
ใช่ค่ะ ต้นนั้นเขาจะกัดอีกสีหนึ่งต้นนั้นขอ100ค่ะ
ตัวนี้100 บาทนะครับมณีสัตบัน
ใช่ค่ะสองต้น ใช่ค่ะ
นะครับสวยมากๆเลย
ใช่แล้วก็ เศรษฐีปีชวด
เศรษฐีปีชวดเปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ เศรษฐีปีชวดอันนั้นเป็นไม้หน่อค่ะลุ้นต้นนั้นเปิดที่350ค่ะ
350 นี้นะครับ
ที่เราดูต้นใช่ค่ะ
มีติดด่างมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ที่เราดูต้น คลิปที่แล้วเนาะ
EP 1นะครับ
ใช่ เป็นแม่เดียวกัน
แล้วก็ตัวนี้ครับ
อันนั้น อะไรเอ่ย
ครับพูนผล
ทรัพย์พูนผลที่เขา
ในป้ายใช่ไหมครับ
ลุ้นใช่ค่ะ80 บาท
80 บาทตัวนี้ครับ
อันนั้น ศิลานักปราชญ์
ศิรานักปราชญ์ครับ
กอนั้นขอ150ค่ะ
150 บาท โอ้เยอะมากตกต้นละ 50นะครับ
ค่ะ แม่เขาสวยมาก แม่เขาสวยมากที่เราดูเมื่อกี้
ครับ
นะ
ตัวนี้ก็ซับพูนผลเหมือนกันไหมซับพูนผลนะครับ
EP ใช่ค่ะ เขาไม่ค่อยป้ายเนาะเมื่อกี้เราขายเท่าไหร่
ครับ 80ไหมครับ
ใช่ค่ะ80
80 บาท
3ต้นอันนั้นป้ายแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหมครับอันนี้ป้ายแล้วนิดนึง
ค่ะ ให้เท่ากันก็ได้ค่ะ
80 บาทนะครับซับพูนผลต้นนี้ครับ
ค่ะ อันนั้นไม่แน่ใจคืออะไรเอ่ย จากแล้ว
ครับ ผมก็มองไม่เห็น
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ
ครับ ตัวนี้ครับอุ้ยนี้สวยมาก
อันนี้ทรัพย์คุณผลหน่อ ต้นนี
ตัว้นี้ป้ายแล้ว
ค่ะ 250ค่ะต้นนี้
ครับ 250 บาทนะครับ
ใช่ไม้แยกหน่อ
แล้วก็มีซับคุณผลตัวเขียวด้วยนะครับ
อันนั้น50 บาท
50 บาท
อันนั้น
ซับพูนผลเหมือนกัน
อีกหน้าหนึ่งถ้าเอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วจัดฟอร์มดีๆเขาจะสวยมากเลยต้นนี้ พอดีพี่ไม่มีเวลาจัด
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับเปิดที่ราคา
อันนั้นขอ200ค่ะ
200 บาทแล้วก็ตัวนี้ครับ
ไม้หน่อ อันนั้นรัตนรุ่งเรือง100เดียว
100 บาทนะครับตัวนี้รัตนรุ่งเรืองเหมือนกันสวยมาก
ไม้หน่อ เหมือนกันต้นนี้สวยมาก ต้นนี้ขอ250ค่ะ
250 บาทโอ้สวยจังเลยครับ
คุ้มเลยต้นนี้ไม้หน่อ
หน้าเหลืองมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้ครับ
150
รับคุณผลครับ
ค่ะ ต้นนั้นโตแล้ว เราขายเท่าต้นนี้เนาะ80 บาท
80 บาทนะครับมี2ต้นใน1กระถางนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีด้านในครับ
ด้านในจะเป็นเศรษฐีปีชวดลุ้นค่ะ
ครับ ราคา
ขาย เท่ากันค่ะ350
350 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมหาเศรษฐีด้วย
มหาเศรษฐี100 บาท
100 บาทครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อมร
มอรัตนโกสินทร์ลุ้น
รัตนโกสินทร์ลุ้นใช่ค่ะเราขายเท่าไหร่ตอนนั้น100ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้
<laughs>
100 บาท ตัวนี้ก็ 100เหมือนกันไหมครับ 100 บาทนะครับ
ค่ะ 100 บาท ค่ะใช่เอาไปลุ้นเอาหน่อเขาค่ะ
ตัวนี้สวยจังเลยครับตัว
ตะวันมาลาการ
ตะวันมาลาการ
ไม้แยกหน่อ ค่ะไม้แยกหน่อต้นนี้ขอที่390ค่ะ
ตัวนี้ก็ 390 บาทตัวนี้นะครับแล้วอีกต้นหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ เท่ากันค่ะ
390 บาทมี 2ต้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกต้นหนึ่งชื่ออะไรเนาะพี่มองไม่เห็น
อันนั้นน่าจะเป็นโวลุ้นค่ะใช่ไหม
โอเคโน่ ครับ เปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
โวลุ้นเท่าไหร่ดี100เดียวค่ะ
100 บาทครับ
หยิบต้นนั้นไม่รู้ต้นอะไรใช่ใช่ มีป้ายไหม อ๋อทรัพย์พูนผลหน้า อีกหน้าหนึ่ง
ทรัพย์พูนผลอีกหน้าหนึ่งนะครับต้นนี้เปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ อ๋อ ต้นนั้น
ป้ายแล้วนะครับพี่หลอดใหม่มา
ป้ายแล้วป้ายแล้วใช่ ขายเท่า ตรงนู้นขาย200ก็ได้ค่ะ
200 บาทครับ
ลากทะลุนะคะ
เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ
เปลี่ยนกระถางได้เลย
แล้วก็มาที่ตู้ต่อไปกันเลยครับพี่
มาที่ ตู้นี้ ตู้นี้จะมีมณีอะไรนะเนี่ย นพเก้า
นพเก้าต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย ขายที่120 บาทค่ะ
120 บาทโอ้ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สูงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวยกให้ดูสักต้นหนึ่งนะครับว่าความสูงเขาประมาณไหนนี่นะครับ
ค่ะ ได้ ได้
สูงประมาณฟุตหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ แคปหน้าจอเลือกได้เลย
สนใจนะครับ
ใช่ เนี่ยค่ะแม่ค้าเอามาเปลี่ยน
ทักมาสอบถามได้นะครับทักมาดูเพิ่มเติมได้
ชุดเดียวกันเนี่ยแม่ค้าเอามาเปลี่ยนเป็นกระถางเนี่ย
ครับ
สวยเลย
โอ้สวยเลย
ใช่ เอามาเปลี่ยนเป็นกระถาง5เพียงแต่ว่าชุดนี้ก็อยู่ในกระถาง4เหมือนกัน
ตัวนี้นะครับเพื่อให้ส่งง่ายๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะจะได้ส่งง่ายประหยัดค่าส่งด้วย ชุดเดียวกันแม่ค้าเปลี่ยนกระถางเนี่ยก็น่ารักเลย อันนั้น120
120 บาทราคาเดียวหมดนะครับ
ค่ะ ราคาเดียว
ราคาเดียวหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนั้น70 บาท
อันนี้ชื่ออะไรครับ
พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัว 70 บาท
ที่เขาป้ายน้อยๆที่เราดู
ครับ
สวยๆต้นนู้นแต่อันนี้เขาป้ายน้อยๆแต่เลี้ยงเดี๋ยวเขาก็จะสวยค่ะ
70 บาทสวยจังเลยครับทุกอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ทุกกระถาง
ทุกกระถางนะครับราคา
ต้นนั้นสวยแล้ว70 บาท
70 บาทเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้สวย ลายเขาสวย
ต้นนี้ลายดีเนาะลายดีมาก70
ใช่ค่ะ
บาทนะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
นพเก้าต้นเล็กค่ะ
นพเก้าต้นเล็ก
ค่ะต้นนี้120เนาะต้นเล็กขาย80
ครับ
บาทค่ะ
80 บาทนะครับ
ทุกต้น
ใครอยากได้เล็กๆนะครับก็ไซส์นี้เลย
หน้าเขาสวยอะค่ะหน้าสวยแล้ว กับสีครบค่ะมีเหลืองเข้ามิ้นท์เข้า แดงเข้า สีครบค่ะ ขาวเข้า
ตัวนี้แหละครับพี่
ใช่ค่ะขาวเข้า80 บาท
80 บาทเลยนะครับสวยๆเลย
ค่ะ ใช
แล้วก็ตัวนี้ครับ
่ อันนั้นไม้ดำชื่ออะไรนะสมปรารถนาค่ะ
สมปรารถนาชื่อดีจังเลยครับราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะใช่ 50 บาทค่ะ
50 บาท
ใช่
ตัวนี้คือไซส์กระถาง4 นิ้วนะครับ50 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ หน้าเขาสวยมากใบใหม่สวย
กระถาง6ครับ
กระถาง6อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะว่าโตขึ้นเขาจะกัดแบบนี้
ครับอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ
ใช้ตัวอย่างใช่ค่ะ
ครับ 50 บาทมีเยอะด้วยนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็จะรัศมีเงิน50 บาทเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีรัศมีเงิน50 บาทนะครับสวยจังเลยครับ
ค่ะ แล้วก็จะมี ลูกไม้ลูกไม้
ลูกไม้ตัวนี้นะครับ ใบแดงมาก
ใช่ค่ะลูกไม้ดำแดงค่ะ ต้นละ60 บาทค่ะ
60 บาทลูกไม้สวยมาก
ใช่ค่ะ สวยมาก60 บาท อันนี้สวย
นี่ออกหน้าใหม่แล้วลูกไม้เหมือนกันนะครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ค่ะหน้าชมพู ใช่ค่ะ อันนั้นก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะแต่
ลูกไม้ ราคาครับ
เท่ากันค่ะ
60 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ลูกไม้
ใช่ค่ะ อันนั้นแปลกๆ
แปลกดีแปลกมากครับ
60
60 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนั้น60 บาทค่ะ
60 บาท ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆเลย มีลูกแล้วค่ะ ต้นนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
สีแดงเนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกไม้เท่าไหร่ครับ
ลูกไม้เหมือนกันค่ะ ต้นนั้น60เท่ากันค่ะ
60 บาทนะครับ
อันนี้กัดปลาคาร์ฟแล้ว
ลูกเจ้าปอแก้วไหมครับตัวนี้
ลูกทาสบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว
ลูกทาสใช่ค่ะ60 บาท ออกปลาคาร์ฟแล้วค่ะอุ้ยใบใหม่มาสวย10 บาท
60 บาทเลยนะครับ
แล้วก็จะมีฝั่งนี้มีน้ำเมืองนนท์ อ๋อเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ดู
น้ำเมืองนนท์ด้วยนะครับ
ณเมืองนนท์ใช่ณเมืองนนท์โตขึ้นเขาจะคล้ายๆเนี้ยค่ะ เพราะว่าชุดเดียวกัน
โอ้สวยมากๆเลยนะครับณเมืองนนท์โอ้ลายดีมาก
ค่ะ ที่บ้านจะเก็บ ประมาณนี้ค่ะ
สวยมากนะครับ
สวย ใช่ค่ะ อันนี้ต้นพี่เขาค่ะ อันนี้ต้น น้อง
ต้นแบ่งนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะแบ่งหมดเลยค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ณเมืองนนท์ต้นเล็กเปิดที่150 บาท
150 บาทโอ้ราคาดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ 150 บาทหนึ่งต้น ต้น
สวยมากนะครับ
นี่มีสองต้นสาม
มี3ต้นใน1กระถางใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆครับ150 บาทนะครับโอ้นี่ลายดีมาก
อันนี้สวยคลาสสิก
อันนี้ออกสีเหลืองนะ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองนะครับ
ลายเขาจะสวยเนาะ
ราคาเดียวกันหมดนะครับ 150บาทนะครับณเมืองนนท์นะครับ
ใช่ค่ะ กระถางสี่ ต้นนี้สวย
ใครแคปหน้าจอไม่ทันก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่มีหลายต้น อันนี้อ๋ออันนี้ก็ เท่ากันเถอะเนาะ ที่จริงถ้าเปลี่ยนกระถางใหญ่แล้ว
150 บาท ก็คือ up size ราคาได้เลย
up size 250ได้เลย
รอ FC ช่องสวนมุมไม้บ้าน F ก่อนนะครับ
<laughs> รอ
แล้วค่อย up นะครับ
แล้วค่อย up ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
รีบ F นะคะแม่ค้ายังไม่มีเวลา up
ครับ ตัวนั้น
อันนี้จริง ๆ ก็ต้อง up แล้วค่ะเนี่ย
ใหญ่มากต้นใหญ่มากนะครับ150 บาท
150 ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอา150ทั้งหมดก่อน ต้นนี้100เดียวก็ได้ค่ะ
อ๋อ100 บาท
เล็กๆ100 เดียว
สวยมาก แล้วก็ลายดีด้วยนะครับ
ลายดีค่ะลายดีแม่ค้าจะขยันแพ็คไหมเนี่ย อันนี้ยกแล้ว อันนี้ก็100เดียวค่ะ
100 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้150
150ครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ต้นใหญ่
มีไซส์ใหญ่ด้วย
ใช่
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ครับ
อันนี้คิด200ค่ะ
200 บาทนะครับ
อันนี้รีบ F เลยนะคะต้นนี้
ลายดีมาก200
200 200
บาทอุ๊ยราคาดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ลายดีด้วย
ใช่
ตัวนี้แบบ โอ้โห
โอ้
ฟอร์มกอ
<laughs> อันนี้มาเป็นกออันนี้ไหมคะอุ้ยมีหัวแล้วเนี่ย
ฟอร์ม
อันนี้ขอ250
250 บาทนะครับ
ค่ะมาเป็นกอเลยน่ารักด้วย อันนี้ต้นใหญ่แล้วต้นนี้ขอ250เนี่ยมีสองต้น
250 โอ้ยคุ้ม คุ้มมาก
เนี่ยค่ะ150มีสองต้น
เพิ่มอีก100นะครับ ได้ไซส์นี้เลย ไซส์ตั้งแม่เลยนะครับแล้วก็ลายดีมากต้นนี้
ใช่ ใช่ค่ะ กระถางห้า
ลายดีมาก
เนี่ยค่ะ250
ตัวนี้ค่าส่ง100 เหมาเหมา
100 บาทกระถางใหญ่
ครับ
กระถางสี่ค่าส่งเหมา60ชายชนเหรอ นอกตู้
ไปชายชนนะครับ ไปดูชายชนกัน
ขายเท่าไหร่เอ่ย
มาดูมาชมชายชนกันนะครับ
ใช่ค่ะชายชนนอกตู
นอกตู้ด้วยสวยม้าก
ใช่ค่ะ อันนี้250 บาท
250 บาทนะครับ
โอ้มีสองต้น
มีสองต้นในหนึ่งกระถาง
<laughs> แม่ค้าไม่ได้ดูไม่เป็นไร
อุ้ยแดงจังเลยครับ สีแดงมาก
ใช่ค่ะไม้นอกตู้มีหัวใหญ่แล้วค่ะ
สำห
อ่า
รับท่านใดที่นำไปผ่าได้เลยนะครับตัวนี้
หนักมากค่ะ
250 บาทนะครับ
ใช่ค่ะเท่ากันอันนี้ก็มีสองต้นโอ้อันนี้มีสามต้น นี่ค่ะ สามต้นในหนึ่งกระถาง
มีสามต้น250 บาทโอ้คุ้มจังเลยครับ
ใช่ค่ะ คุ้มคุ้มคุ้มอันนี้ขอที่350ค่ะเป็นกอเลย
350 บาท สวยมากครับ
ใช่ค่ะอันนี้มีหนึ่งสองสาม หัวน่าจะมีหัวใหญ่แล้วค่ะ อันนี้สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าต้น
350
350 บาทนะครับ
สามต้น350
350 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่เลย
เท่าไหร่ดี อันนี้สองต้นเท่ากับ อันนี้ค่ะ เท่าไหร่ดีเมื่อกี้เราบอกเท่าไหร่
250 บาท
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้เท่ากันค่ะ250
250 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
กระถาง8 นิ้วนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนกระถางไว้พี่ตอนส่ง
แต่ เนาะแต่มันหนักมากเลยอะ
มันหนัก
ใช่เนาะขอเปลี่ยนกระถางเนาะ
เป็น6 นิ้วใช่ไหมครับ
ขอเป็นหกใช่ค่ะขอเปลี่ยนกระถางเป็นหก
ไม่งั้นลูกค้าก็จะได้ใส่ได้น้อยด้วย
ใช่ไม้นอกตู้เพราะว่าหนักมากค่ะเนี่ยก็แข็งแรงอยู่ค่ะหนักมากตอนส่งขอเปลี่ยนเป็น6 นิ้วเนาะ
ครับ ได้ครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมครับ
น่าจะ
มีเยอะนะครับ เยอะมากไม่รู้จะเสนอตัวไหนก่อนดี
<laughs> ค่ะ
เยอะมากๆเลย
น่าจะหมดแล้วค่ะ
บางตัวก็ยังไม่ได้ขายนะครับ
ใช่ค่ะอ๋อมีต้นนี้ต้นนี้ขายได้เนี่ยค่ะ
เมืองใหม่ไหมครับ
เมืองใหม่ต้นใหญ่
ไซส์ใหญ่สวยมาก
350อ้อมีหน่อแล้วค่ะ350เอาไปทำจำนวนได้เลย
350 บาท
350
สวยมากครับ
ทำจำนวนได้เลยแล้วก็น่าจะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ EP นี้ก็หมดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม EP ต่อไปกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ